สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ เอากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบัดที่นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะได้กินของหวานนะครับ
กินหวาน
แม่ใช้มาแต่ไหนแต่ไรเลยกะทิอร่อยดี
ใช่ตลอด
เนียนครับ
บ่ใส่กองใหญ่ค่อยใส่ไปคันใส่กองใหญ่
ครับ คันใส่กองใหญ่เปิด มันแกะบ่เบิด
แกะใส่บ่เบิดเลยบ่ชอบใส่กองใหญ่
ไม่บอกมันเบาคนเนาะ หมายถึงว่าพี่บีชอบคั่วเข้มแบบขมใช่ไหมจ๊ะ เขากินสด
เลยข้าวเหนียวบักม่วง มื้อนี้เขาอีไปเล่นอยู่ที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ พี่น้องครับ
พ่ออยากกัดมวยติ แต่คุณ
มาพอแล้วเทละจาน
ยกไปเลย เดี๋ยวราดกะทิก่อน
ไม่เพราะอันนี้คือเมล็ด
ราดกะทิอร่อยดีก่อน
กะทินี่ต้องใส่เกียร์ปะ
ใช่จ้ะ
ใส่หน่อยนึง
ใส่เกลือแล้วก็ไปอุ่นไฟหน่อยนึง
สูตรแม่ใส่เกียร์ตั้งไฟอย่างน้อยที
แม่น ผสมน้ำนิดนึงคันบ่ซั่นมันข้นโพด โอเค
เอาไปอีก
เอาโอ้ขอบคุณครับ
ว้าว
โอ้ยหลายคนตาแดงเลย
เอากินน้ำกันละ
คอยสนานยา
เอาสอดมา
ขอพรแม่
มันหลายคน
คอยกินข้าวก็กินหวานคอยสนานยาว
แดงออกมันหลาย
แดง
น้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้วยหน่อยมาแบ่งนี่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 
ข้าวเหนียวมีเยอะได้ข้าวเหนียว
นี่ดิ
เผื่อได้เผื่อได้ไหม
ตาเอาบอกทางนี้
บ่ผมกินหวาน
กินหลายไปมันสิอ้วน
ทันบ่
นะ
ข้าวเหนียวก็มีอีกอยู่นู่น
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวให้
เจ็บปวดแห้งได้ยินตั้งเนี่ย
กินหลาไปได้ไม่สิอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียว
สำนึกผิดว่าทันเลยวะ
เนี่ยเจ็บปวดมาก
ยังเสียเลย
เหลือใจเด้
บ่มีผลเยอะเลยแล้ว
ม่วงหวาน
มันม่วงกับเสียบเลยมันม่วงเป็นอย่างดี
แบบห่วงเพิ่นเอามาจากไสก็บี
คืออันงานอยู่
ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่แหละเพิ่นให้มาเป็นร่างเลย
บอกว่า เจ้าไปให้ข้าวเหนียวมูนสู้ลูกกินเด้อ ผมเอา
หวานดี
ให้
แม่นแบบเพิ่นคอมเมนต์มาในคลิปว่าพี่รอเอามะม่วงน้ำดอกไม้มาให้นะ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับแซ่บหลาย
แซ่บ
เห็นแล้ว
ฉ่ำเลย
ยางแบบ
ฉ่ำมากหวานมาก
เปิดน้อยแบ่งเอา
เป็นแบบพร้อมทาน
ใช้กะทิอร่อยดี
กะทิอร่อยดีหอม
ขนาด
แซ่บขนาด ไป
ไอ้กี่บ้า
ศรีบุญเรืองกลับแล้วก็เขาก็อีมานอนนี่อีกคืนนึงเนาะไปอีกเนาะแล้วก็อีไปศรีสะเกษบัดนี้
เขาต้องหมักแช่ไว้ก่อนนะคนตรงนี้
ไกลบันไดขึ้นไปท้ายศรีสะเกษก็300 200กว่า
200กว่า
200ประมาณนั้นมั้ง
ประ
มาณ200
แป้งไหม มันจะต้องแช่น้ำหมักไว้สักหน่อยก่อนแล้วค่อยมากวนไหม มันก็เป็นผงๆ กวนตรง
เด็กน้อยไปไส น้องนางแดนเซอร์ก็เดินทางมื้อเช้านี่ครับ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไป เบ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นกินข้าวน้อย เพื่อลดหุ่น เบิ่งหยังนี่
รักสุดท้าย
เว้ย เบิ่งหนัง
คือพี่ปอมแปมเนาะจ้ะ
คือบ่
คืออยู่จ้ะ แต่ว่าพี่ปอมแปมขี้ร้ายกว่าเพิ่น
<laughs> ฝากพี่น้องนะครับ วันที่ 17 กรกฎาคมครับ ภาพยนตร์คายอ้อนะครับ เลื่อนจากวันที่ 28 เนาะพี่น้อง โอ้ ข้างนอกยังฮ้อน เลื่อนจาก 28 สิงหา มาเป็น 17 กรกฎานะครับ ชัวร์แท้แน่นอน 100% ครับ เพราะว่าได้ผ่านการประชุมกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนอยู่นี่ผู้ใดอยากได้เสื้อก็โทรหาแม่เพิ่นได้เลยครับ 0973249365 นะครับ นี่กำลังแพ็คส่งนะครับ ที่ศรีสะเกษ มีอย่างหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ หญิงงามทอล์ก อันนี้จักตัวเนี่ย
3,000 ตัวจ้ะ
3,000 ตัว โอ้โห สุดยอด ขอบคุณยอดปังๆ นะครับ สั่งมาทีละ 1,000 2,000 3,000 เพื่อเอาไปแจกลูกค้า เอาไปแจกนี่อย่างที่นะครับ เสื้อลายสงกรานต์ก็มี คันผู้ใดอยากได้นะครับ โทรหาแม่เพิ่นได้เลยครับ สวัสดีครับ ผ้าเข้ามาใหม่เต็มเลยครับ ตอนนี้มีทุกสีนะครับ อยากได้สีหยัง คอกลม คอวี แขนสั้นแขนยาว มีเบิด สวัสดีครับ ช่างออฟ
ครับ
มื้อนี้
ไปไสเนี่ย
มื้อนี้ไปศรีบุญเรือง
มาถึงมาเมื่อคืนนี่บ่
โอ้ มาอยู่นี่สองคืนแล้ว
โอ้ มาหลายคืนเลย
แม่น ตัดจักตัวมื้อนี่
12 ไม้ 1,400 บ่
1,400 ตัว
1,400
ต่อหนึ่งตู้ นี่นะครับ เครื่องตัดผู้ใดบ่เคยเห็น
นั่นนี่ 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 โทรศัพท์อยู่ โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ โทรศัพท์ด้วย
บลูทูธอาจารย์สร้างเรียบร้อย พ่อชิตะเป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ วันนี้ป้าป๋าจะเป็นโชเฟอร์ให้ผม 1 วัน โอ้ ห้อยบัตรแล้ว <laughs> ฮะ ใบขับขี่
มันเย็นมากเลย
ตลอดชีพติ ป๊าด เฒ่าอีหลีวะ มีใบขับขี่ตลอดชีพไหม คุณหนูอิง เฮียโก้ครับ ฝากถึงเฮียโก้นะครับ เสื้อ SPE อุ๋งอิ๋งใส่อยู่กี่วันแล้ว 3 วันแล้วเนี่ย
ไม่ได้ซักเลยค่ะ
คนละโตลูก มื้อนี้ข้างหลังเป็นสาวน้อยเนาะ ขอบคุณเฮียโก้นะครับ ทำเสื้อมาให้สวย
ๆ มื้อนี้ไหว้พระจริง
แม่นบ่ โอ้
ต้องบอกเฮียโก้เอาใส่ร้อยมาให้อุ๋งอิ๋ง
เออ บ่ แต่ว่าใส่แบบนี้ละเท่ดี โอ้ พระเอกเอาฮ้อนติ
กินกาแฟก่อน กิน
เอาฮ้อนหรือเอาเย็น จะใส่น้ำแข็งบ่
กินข้าวแล้วกิน
เอาน้ำแข็งบ่
กินของหวานแล้วกินกาแฟต่อ
เราก็ให้ก่อน
กาแฟฮ้อนนี่ล่ะดี
บ่ไหวแล้ว
เอาใบขับขี่มาอวดเนาะ
ผู้ใด
ยังเก่าเนาะ ตลอดชีพเนาะ
ผู้ใด
พี่อาชิตะ ยังเฒ่าเลย ยังไหนกำลังห่อข้าว
สิห่อข้าวห่อติดกลับไปห้าหลังเวทีห้าอย่าง จะยกไปแล้วเอาขึ้นมาบ่
ได้คือกัน มันยี่เมียกบ่ล่ะ
บ่เมียกก็คือมันแม่ห่อผ้าแล้วเด้
แม่นบ่
แม่น ถ้าใส่ถุงมัน
เออ บ่ต้องเอายกติกไปโลด
มื้อแลงจะกลับมาให้เรา
ครับ
มันจะอุ่นดีกว่ากันนะ
ครับ
เอาไว้เนี่ย แม่เอาผ้าห่อไว้แล้ว บ่มีปัญหาดอก
เป็นผ้าตะไคร้
แล้วมันจะร้อนตลอด
เวลามันสิอุ่นอยู่ตลอด
อุ่นตลอด
เอา พ้อกันครับพี่น้องทางศรีบุญเรือง ไปให้กำลังใจกันหลายๆ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ